สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP ที่ 6 นะคะ EP นี้เราจะมาสาธิตการทำระบายปลายแขนย้วยๆแบบนี้นะคะทำยังไงมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะต่อไหมเข้าไปใต้ท้องแขนตรงนี้นะคะ ตรงจุดดอก เยื้องไปด้านหลังเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจุดต่อเนาะจะได้ไม่เห็นเด่นชัดเกินไป เราจะต่อเข้าไปตรงจุดนี้นะ ดึงไหมขึ้นมา เหลือหางไหมไว้เล็กน้อยค่ะ เราจะพับเก็บหางไหมไปในตัว หรือใครกลัวหลุดอย่าลืมนะคะ สามารถมัดเงื่อนตายได้เลย แต่เราจะพับหางไหมไปในตัว เราจะเริ่มที่โซ่7ค่ะ ได้โซ่7แล้ว ปักตรงจุดเริ่มต้นไว้ค่ะ กันลืมเนาะ พอติดมาร์กไว้กันลืมจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ตรงจุดต่อ ระหว่างดอกตรงเนี้ยมันจะเป็นกลีบลึก เราจะทำให้ตื้นขึ้นมา โดยการพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลงไประหว่างกลีบตรงนี้ค่ะ หรือนับไปช่วงหลักที่4นะคะ กะกะเอาได้เลยค่ะ ปลดหัวเข็ม แบบนี้ค้างไว้นะคะ ทำอีก ครั้งที่2ค้างไว้ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ครั้งที่3ปลด1ปลด2เหลือแบบนี้นะคะ รวบพร้อมกัน ทีนี้เราก็จะไปกลีบนี้ค่ะทำให้ตื้นขึ้นมานะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงไประหว่างกลีบนะคะ กะเอาได้เลย ปลด1ปลด2ครั้ง ครั้งที่2พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลด1ปลด2ครั้ง ครั้งที่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลด1ปลด2ครั้ง เหลือแบบนี้เราก็รวบพร้อมกันนะคะ ตรงนี้หลวมๆไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาถักแถวต่อไปนะคะ ตามด้วยโซ่7โซ่7แล้วเราจะมาดึงผ่านกับตรงตุ่มปลายกลีบตรงนี้เลยนะคะ ดึงผ่าน โซ่7พอมาถึงช่วง แบบนี้ เห็นไหมคะ ตรงช่วงบนระหว่างกลีบตรงนี้ ให้เราพอ2คอ แทงเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ ปลด1ปลด2ปลด3แบบนี้นะ หลักเขาก็จะตื้นขึ้นมา เห็นไหม ต่อด้วยโซ่7แล้วก็ไปดึงผ่านกับตุ่มของหลักถัดไปได้เลย นี้โซ่7 พอมาถึงจุดระหว่างดอกแบบนี้นะคะ ให้มันตื้นขึ้นมา แทงลงไปหลักที่4ระหว่างกลีบปลด1ปลด2ค้างไว้ ครั้งที่2ปลด1ปลด2ค้าง ครั้งที่3เราจะทำ3ครั้งนะคะพอ2คอ3ครั้งลงในหลักเดียวกันแล้วก็รวบ ต่อมาหลักนี้นะคะเราก็พอ2คอ หรือพันหัวเข็ม2ครั้งปักลงหลักที่4ของกลีบ ปลด1ปลด2ค้าง ครั้งที่2ปลด1ปลด2ค้างครั้งที่3ปลด1ปลด2ค้างดึงผ่านพร้อมกัน ให้เราทำแบบนี้ไปจนครบรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราถักจนวนจนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะเราจะจบงานแถวที่1นะคะเราจะถักโซ่2เสร็จแล้วเราจะพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข้าไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะตรงตุ่มๆด้านบนของกลีบนี้นะแทงเข้าไปปลด1ปลด2ปลด3เราจะจบงานแบบนี้นะคะแถวที่2เราจะขึ้นต้นโดยโซ่3ซึ่งในแถวนี้เราจะทำพอ1คอหรือพันหัวเข็ม1ครั้ง5หลักนะคะลงไป ในนี้ นี่นะคะ5หลักรวมกับโซ่3ที่ขึ้น เราขยับจุดมาร์กมาตรงนี้นะคะทีนี้ ต่อไปนะคะก็ให้เราถักพอ1คอหรือพันหัวเข็ม1ครั้ง5หลักนะคะลงในห่วงถัดไปได้เลย ต่อไปนะคะตรงช่วงนี้เราจะทำพอ1คอเข้าไป4หลักค่ะ1 2 3 4ต่อไปเราก็ทำปกติค่ะ5หลักพอ1คอ5หลักค่ะ ต่อไปก็5หลัก ให้เราทำพอ1คอ5หลักนะคะจนมาถึงจุด กลีบตรงนี้นะคะก็ให้เราทำ4หลักเหมือนเดิมค่ะเราก็จะทำวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นของแถวที่2เราจะจบงานแถวที่2 C ดึงผ่านบนโซ่หลักที่3ตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่านแบบนี้เลยเราจะขึ้นแถวที่3ด้วยโซ่5โซ่3นี่แทน F หรือพันหัวเข็ม1ครั้งตามด้วยโซ่2นะคะเป็นโซ่5เราจะ ทำ F หรือพันหัวเข็ม1ครั้งแต่เราจะเรียก F ไปเลยเนาะง่ายดี ตรง5หลักในห่วงนะคะเราจะปักลง บนหลักที่3นะคะ แบบนี้ขั้นด้วยโซ่2พอถึงตรงนี้ก็นับ1 2แล้วก็ปักลง ช่วงกึ่งกลางได้เลยค่ะ เราจะทำ F ขั้นด้วยโซ่2ไปในทุกๆ2หลักนะคะ ปักพอถึง5ตรง5หลักนี่เห็นไหมคะปักลงบนหลักที่3 F ขั้นด้วยโซ่2พอถึงจุด ตรงนี้ก็ลงตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ ช่วง4หลักเนี่ยเราปักลงบนหลักที่2ได้เลยนะคะกึ่งกลาง ขั้นด้วยโซ่2ปัก F ลงบนหลักที่2ได้เลย โซ่2จุดกึ่งกลางก็ปักลงนี้ได้เลย โซ่2พอถึงช่วง5หลักเนี่ยก็ปักลงบน F หลักที่3ได้เลยนะคะ กึ่งกลาง ทีนี้ก็ถักปกติค่ะ ถึงช่วงนี้ก็ปักลงกึ่งกลางได้เลย เราจะทำ F ขั้นด้วยโซ่2ไปจนรอบนะคะ อย่าลืมนะคะพอถึงช่วง4หลัก ตรงนี้ให้เราปักลงกึ่งกลางระหว่างหลักที่4ได้เลยก็คือปักลงช่วงหลักที่2ค่ะทำไปโดยรอบ เราได้ถักวนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นทีนี้เราจะจบแถวที่3ด้วยโซ่2แล้วให้มาดึงผ่านกับโซ่หลักที่3ตรงจุดเริ่มต้นแบบนี้นะ ดึงผ่านเลยต่อไปแถวที่4ขึ้นต้นด้วยโซ่5แล้ว F ลงหลักบนหลักถัดมาค่ะบนหลักตัว F ตรงนี้นะ F ลงไป1 2 3ลงที่เดิมนะคะ พอถึงหลักที่3เนี่ยให้เราทำปุ่มด้วยโซ่3แล้วก็แทงแบบนี้ค่ะแทงเฉียงๆแบบนี้ดึงผ่านค่ะ ใช้2นิ้วนี้นะนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยดึงตรงนี้ไว้มันจะถักง่ายค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ F ลงในที่เดิมอีก2ครั้ง1 2แบบนี้นะขั้นด้วยโซ่2เสร็จแล้วให้ F ลงบน F หลักถัดมาค่ะ แบบนี้ ต่อไปก็จะทำแบบเดียวกับตัวนี้นะคะก็คือ F 3หลัก บนหลักเดียวกันนะคะ ตรงหลักที่3นี่ให้ทำโซ่3แล้วก็แทงเฉียงๆลงหลักเดิม แบบนี้ดึงผ่าน ต่อด้วย F อีก2หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงหลักถัดไป ลายเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราทำแบบนี้ไปจนรอบจนจบแถวที่4เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราถักวนมาจนถึง จุดเริ่มต้นเราก็จบงานด้วยโซ่2แล้วก็มาดึงผ่านบนโซ่ที่3แบบนี้นะ ดึงผ่านเลย เราจะขึ้นแถวที่5ด้วยโซ่6แล้วก็ F ลงบนหลักแรก ของแถวที่แล้ว แบบนี้ ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ F ลงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เลย เห็นไหมคะ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงบนหลักนี้ ขั้นด้วยโซ่3ก็ copy แบบนี้เลยค่ะ โซ่3แล้วก็ F ลงบนหลักแรก ของช่องถัดไป ขั้นด้วยโซ่5ลงอีกฝั่งหนึ่ง F ลงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่3 F ลงบนหลัก ขั้นด้วยโซ่3 F ลงหลักแรก นี่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงขั้นไอ้ตรงดอกตรงตุ่มเนี่ยเราจะใช้โซ่5แล้วช่องเล็กๆเนี่ยเราใช้โซ่3นะคะลายมันก็จะเริ่มขยายออกย้วยออกนะคะให้เราทำแบบนี้นะคะไปจนโดยรอบจนมาจบแถวที่5ตรงนี้ค่ะ เราทำโดยรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะเราจะจบแถวที่5โดยโซ่2เสร็จแล้วให้นับโซ่ตรงจุดเริ่มต้น1 2 3ให้เราแทงเข้าไปในโซ่หลักที่3แล้วก็ดึงผ่านนี่คือจบแถวที่5ต่อไปแถวที่6เราจะทำไอ้ตัวตุ่มแบบนี้นะคะแต่เขาจะขึ้นสับหว่างเขาจะขึ้นหลักนี้ค่ะหลักนี้หลักนี้หลักนี้แล้วเขาจะขึ้นสับหว่างกันเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือ F 5หลักโดยตรงช่วงหลักที่3ทำตุ่มนะคะโดยโซ่3เราจะขึ้นต้นโดยโซ่3แทน F นะคะได้ตัวที่1แล้วตัวที่2ก็ลงในหลักเดียวกันค่ะ ตัวที่3ซึ่งตัวที่3เราจะทำโซ่3แล้วก็แทงเฉียงๆดึงผ่านทำปุ่มนะคะ แบบนี้ต่อด้วย F ลงในหลักเดียวกันอีก2ครั้งเป็น5หลัก แบบนี้นะคะเราจะได้ตัวตุ่มตัวที่1แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่3เสร็จแล้วเราจะทำ F ลงบนหลักที่3เห็นไหมคะตรงช่วงตรงค่อมเนี่ยตรงตัวค่อมลายมันจะมีโซ่5ให้เราปักลงไปบนโซ่ที่3นะคะกึ่งกลางพอดี ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ให้เราข้าม1หลักตรงนี้นะคะข้าม F ตรงนี้ให้มาทำตัวตุ่มแบบนี้นะคะมันจะขึ้นสว่างตรงนี้เห็นไหม F ตัวที่1 F ตัวที่2 F ตัวที่3ต่อด้วยโซ่3แทงเฉียงเฉียงทำปุ่มดึงผ่านนะคะ แบบนี้ 1ต่อด้วย2ครั้งนะคะ ครั้งที่2เราได้ตัวตุ่ม2ตัวแล้วขึ้นสับหว่างเห็นไหมคะ ขั้นด้วยโซ่3เราจะทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะ ข้าม1หลัก แล้วก็มาปักลงไอตัวค่อมตรงโซ่5นี่เห็นไหมเราจะนับ1 2 3ปักลงไปบนโซ่หลักที่3ขั้นด้วยโซ่3ข้าม1หลักแล้วก็มาทำตัวตุ่มขึ้นระหว่างกลาง F 1ครั้ง F 2ครั้ง F 3ครั้ง ต่อด้วยโซ่3ทำตุ่มเดี๋ยวจะบอกให้ตรงทำตุ่มเนี่ยทำไมเราถึงแทงเฉียงเฉียงเพราะมันจะไม่เป็นรูนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆแทงแบบนี้เห็นไหมเราก็ X เนี่ยมันจะเป็นรูมันจะไม่สวยนะคะซึ่งถ้าเราแทงเฉียงเฉียงแล้วดึงผ่านนี่งานมันจะเนียบกว่ากันเห็นไหม แต่ก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ โซ่3แทงเฉียงเฉียงดึงผ่านแบบนี้มันจะเนียบกว่าเห็นไหม เสร็จแล้วก็ต่อด้วย F อีก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ขั้นด้วยโซ่3ข้าม1หลักแล้วก็ไปแทงบนไอ้ตรงโซ่ที่3ให้ทำไปโดยรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวที่6ค่ะ เราก็ได้ทำแถวที่6จนมาถึงจุดเริ่มต้นเราก็จะจบแถวที่6ด้วยโซ่3นะคะเสร็จแล้วก็ให้มา C ดึงผ่านกับโซ่หลักที่3ของจุดเริ่มต้น1 2 3อยู่ตรงนี้นะ ให้ดึงผ่านเลย เราจะขึ้นแถวที่7ซึ่งเราก็จะทำเหมือนแถวที่5เนี่ยนะคะแต่ว่าเพิ่มโซ่ 3แทน F แถวนี้เราจะทำค่อมเหมือนกันนะคะตรงค่อมเนี่ยใช้โซ่5เหมือนกันพอโซ่3แทน F แล้วก็บวกไปอีกโซ่5 1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็ให้ F ลงหลักสุดท้ายตรงนี้เลยในแถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่4เห็นไหมแถวนี้เราขั้นด้วยโซ่3แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่4งานเขาจะเพิ่มแถวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ปักลง โซ่ข้างบนตรงเนี้ย ตรงหลักตรง F ตรงเนี้ยนะคะปักลงไปเลยปัก F ขั้นด้วยโซ่4แล้วก็ F ตรงนี้ ตรงหลักแรก ไอ้ตรงค่อมนี่ก็โซ่5เหมือนเดิม แล้วก็ F หลักสุดท้ายตรงนี้นะ แบบนี้ ขั้นด้วยโซ่4 F ลงบน F โซ่4 F ลงหลักแรก ตรงตัวค่อมนี่โซ่5แล้วก็ F ลงหลักสุดท้าย แบบนี้นะคะ ตรงค่อมก็ใช้โซ่5เหมือนเดิม ขั้นก็คือโซ่4โซ่4แล้วก็โซ่5ให้เราทำแบบนี้ไป จนรอบมาถึงจุดเริ่มต้นจบแถวที่7ค่ะ จบแถวที่7ด้วยโซ่4นับ1 2 3เอามาดึงผ่านกับโซ่ที่3นะคะตรงจุดเริ่มต้น แบบนี้ค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่8ก่อนที่จะขึ้นแถวที่8เนี่ยลายต่อไปมันจะขึ้นสับหว่างเห็นไหมคะลายตุ่มๆเนี่ยเราจะเลื่อนห่วงมา1 2 3นะคะเพื่อที่จะขึ้นงานอยู่ตรงระหว่างโซ่5ตรงนี้ค่ะเราก็เลื่อนไปนะคะ1 2 3แบบนี้ค่ะ เราก็ได้เลื่อนงานมาถึงกึ่งกลางเสร็จแล้วต่อไป แถวที่8เราจะขึ้น1 2 3โซ่3นี่คือแทน F ต่ออีก4โซ่1 2 3 4เสร็จแล้วเราจะข้าม1หลักนะคะข้ามตรงนี้1หลัก ให้มาขึ้นตัวตุ่มแบบนี้ ให้ตรงกับแถวแรกเลยเห็นไหมคะ ตัวตุ่มเขาจะลงตรงนี้ค่ะลงสับหว่าง เราก็ F ลงไป ครั้งที่1 F ครั้งที่2 F ครั้งที่3ซึ่งตัวที่3ทำโซ่3นะคะ แล้วก็ทำปุ่ม F อีก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ขั้นด้วยโซ่4ข้าม1หลัก ให้มาปักลง1 2 3ตรงโซ่3ตรงจุดตรงค่อมตรงนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่4ข้าม1หลักให้มาทำตัวตุ่ม ตรงนี้ตรงกับแถวแรกเลยเห็นไหม1 2 3โซ่3ทำปุ่ม F อีก2หลัก ขั้นด้วยโซ่4ข้าม1หลักมาปักลงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ1 2 3ปักลงหลักที่3โซ่4ข้าม1หลักแล้วก็ทำตุ่มตรงนี้2 3จุดที่3อย่าลืมทำโซ่3แล้วก็ทำปุ่ม ตามด้วย F อีก2หลัก ให้เราทำแบบนี้ไปจนจบแถวที่8ค่ะ จบแถวที่8ด้วยโซ่4แล้วก็มาดึงผ่านบนโซ่ที่3ของจุดเริ่มต้น1 2 3ดึงผ่านไปเลย เราจะขึ้นแถวที่9ด้วยโซ่3 1 2 3โซ่3นี่คือแทน F นะคะ ขั้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้งหรือ F ลง F หลักแรกของตัวตุ่มตรงนี้ ตรงจุดค่อมเราก็ขั้นด้วยโซ่5เหมือนเดิม1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้ง ลง F หลักสุดท้ายของตัวตุ่ม ขั้นด้วยโซ่5ลง F ของแถวที่แล้วนะคะ โซ่5 F ลงหลักแรก โซ่5 F ลง F หลักสุดท้าย โซ่5 F ลงบน F แบบนี้ จะขั้นด้วยโซ่5หมดเห็นไหมคะ ให้เราทำไปจนโดยรอบจนมาจบแถว เราทำเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นของแถวที่9เราจะจบก็โซ่5แล้วก็มาดึงผ่านบนโซ่หลักที่3ตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่10ซึ่งจะทำตัวตุ่มแบบนี้เป็นแถวที่4แถวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3 F ลงที่เดิม 2 3 ตรงหลักที่3ทำตุ่ม ด้วยโซ่3แล้วก็ดึงผ่าน ต่อด้วย F อีก2หลัก ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็มาปักลงบนโซ่หลักที่3ตรงนี้นะ ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ทำตัวตุ่มลงกึ่งกลาง ตรงนี้ 1 2 3ตรงหลักที่3อย่าลืมทำโซ่3แล้วก็ทำปุ่ม จบตุ่มนี้อีก2หลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็มาลง กึ่งกลางโซ่ที่3ตรงนี้นะ ก็ให้เราทำไปโดยรอบแถวที่10นะคะซึ่งแถวที่10จะสังเกตได้ว่าขั้นด้วยโซ่5นะคะก่อนที่จะขึ้นตุ่มเราก็มาจบงาน ตรงนี้เหมือนเดิมเราจะจบแถวที่10ด้วยโซ่5แล้วก็เหมือนเดิมนับ1 2 3มาดึงผ่านบนโซ่3ตรงจุดเริ่มต้น เราก็ได้ตุ่มทั้ง4แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวต่อไปเราจะทำแถวที่11ขึ้นต้นด้วยโซ่3บวกอีก5ค่ะ1 2 3 4 5เป็นโซ่8นะ เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม1ครั้งลงมาปัก ตรงตัว F สุดท้ายของแถวที่แล้วตรงนี้นะ แบบนี้ ขั้นด้วยโซ่6โซ่6แล้วก็มาลงบนนี้เลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่6แล้วก็ปัก F ลงบนหลักแรก ตรงนี้ ค่อมตรงนี้ยังโซ่5เหมือนเดิม นี่ค่ะ ลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แถวที่11เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะเป็น6นะคะ เป็นโซ่6ตัวค่อมก็ยังคง5เหมือนเดิม เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่6 F ลงบน F ขั้นด้วยโซ่6 F ลงหลักแรก ตรงนี้ ค่อมตัวตุ่มใช้โซ่5เหมือนเดิม แล้วก็ F ลงหลักสุดท้าย นี่นะคะ ให้เราทำไปจนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นของแถวที่11ค่ะ จบแถวที่11ด้วยโซ่6แล้วก็มาดึงผ่านบนโซ่หลักที่3ของจุดเริ่มต้นนะคะ ดึงผ่านเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราขอค้างไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความยาวของคลิปเนาะ นี่คือระบายแขนช่วงแรกของเรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้าย เราจะมาต่อช่วงที่2กันค่ะ อีก10แถวก็คือช่วงระบายช่วงปลายนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักผ้านะคะ สวัสดีค่ะ